بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ในการศึกษาในการเรียนรู้เนี่ย เราจะมีมุมมองที่ แตกต่างกัน ในเรื่องของการศึกษาบางท่านอาจจะบอกว่าฉันรักฉันชอบในการที่จะเรียนรู้ในวิชาอากีดะห์หรือเตาฮีด หรือบางท่านบอกว่าฉันชอบในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของชะรีอะห์ก็คือฟิก หรือฟิกที่เป็นในเรื่องของศาสนาอิสลามหรือฟิกที่เป็นเรื่องของกฎหมายสากล แต่บางท่านบอกฉันเป็นคนที่ชอบหะดีษ แต่ที่แน่ๆท่านพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความประเสริฐและมีคุณค่า ที่เราจะแยกออกจากกันไม่ได้กับการเรียนรู้ในความเป็นมุสลิมของเรา วิชาหนึ่ง หรือศาสตร์หนึ่งสาขาหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องครับกับเรื่องของประวัติศาสตร์ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่อาจจะบอกว่า ถ้าเราเรียนในมุมมองที่ถือว่าเป็นความโชคดีของเราก็คือว่า หลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วะฟาตลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย อิสลามมีความรุ่งเรืองในประเทศสเปนเนี่ยท่านพี่น้องครับ สเปนกับท่านพี่น้องที่มีลูกหลานสนใจในเรื่องของกีฬาฟุตบอลเนี่ย สเปนมีความรุ่งเรืองอย่างมาก800 ปีนะท่านพี่น้องนะกับความเป็นมุสลิมกับการมีความรุ่งเรืองของ อารยธรรมหรือวัฒนธรรมของอิสลามเนี่ยในประเทศสเปนเนี่ย800 ปี แต่ สิ่งที่มัน ไม่คาดคิดหรือสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น กับการล่มสลาย ของการปกครองอาณาจักรสเปนเนี่ยท่านพี่น้องครับมันหายไปไหน ตัฟซีร ที่เราอาจจะเคยได้ยินบางคนที่อาจจะนำไปตั้งชื่อลูกได้ซ้ำไปคือกุรตุบีเนี่ย รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านพี่น้องครับท่านอิหม่ามกุรตุบี เป็นคนที่เกิดในเมืองโคโดวาที่เป็นชื่อปัจจุบันนี้คนที่เกิดในโคโดวาภาษาอาหรับกุรตุบะ ชื่อของเขาก็เป็นกุรตุบี ดังนั้นตัฟซีรกุรตุบีนะคนที่แต่งคนที่ประพันธ์ไว้ท่านพี่น้องครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย ท่านเป็นบุคคลที่อยู่ในสเปน สเปนมีความรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสตร์ทางด้านสามัญ ไม่ว่าจะเป็นคณิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดาราศาสตร์เลขาคณิตท่านพี่น้องในนั้นในขณะนั้นอิสลามมีความรุ่งเรืองแม้กระทั่งของการแพทย์ แต่กับการล่มสลายไปเนี่ยมันเป็นอะไรและมันอะไรทำให้เกิดขึ้นเช่นนั้นท่านพี่น้องเคยรับฟังหรือเคยคิดตามไหมว่าสเปนทำไมถึงล่มสลาย พี่น้องที่มีทุนทรัพย์พี่น้องที่มีเงินพอใช้จ่ายเนี่ยที่มีโอกาสเดินทางไปสเปนแล้วท่านพี่น้องลองไปคุยกับคนเหล่านั้นสิ เขาจะเล่าให้เราฟังเนี่ย แม้กระทั่งว่าท่านพี่น้องผมขออนุญาตผมได้เคยคุยกับอาจารย์ใหญ่ของผมที่โรงเรียนมิฟซาเนี่ย ผมพยายามไปหาแล้วก็พยายามที่จะขอให้ท่านเล่าในสิ่งที่ท่านได้เดินทางไปกับทั่วโลกเนี่ย ท่านจะเล่าอย่างความมีความสุขเราก็มีความสุขไปว่า มองในมุมสิ่งที่เป็นความสุขก็คือว่าสเปนนั้นเป็นประเทศที่มีความรุ่งเรืองอย่างมาก แต่การล่มสลายนั้นมันก็มีสาเหตุของการล่มสลายเหมือนกัน นั่นหมายความว่าอิสลาม เจริญรุ่งเรืองแต่ความเป็นมุสลิมนั้นทำให้อิสลามตกต่ำหรือเปล่า วันนี้มันก็ย้อนกลับมาดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราเนี่ย ท่านพี่น้องครับ มี เล่ามาจากท่านอับดุลลอฮ์บุตรอัมบุตรอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านได้เล่าว่าท่านมีชายคนหนึ่งได้ไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่า อายุลมุสลิมีนะคอยรุน มุสลิมคนใดหรือมุสลิมประเภทไหนท่านพี่น้องครับที่ถือว่าเป็นคนดีนะ ท่านรอซูลทรงตอบว่ามันซาลิมันมุสลิมูนะมิลลิซานีวะยะดิฮีบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม คนที่เป็นมุสลิมและทำให้คนที่เป็นมุสลิมอยู่รอบข้างเขาเนี่ยท่านพี่น้องครับ ก็คือหมายความว่าคนที่เป็นมุสลิมแล้วก็ทำให้คนที่เป็นมุสลิมคนอื่นๆเนี่ยปลอดภัยจากคำพูดและการกระทำของเขา วันนี้สังคมบ้านเรารอบบ้านเราเนี่ย ถามว่าผมเป็นมุสลิม ท่านพี่น้องอาจจะนั่งอยู่ที่บ้านท่านพี่น้องอาจจะฟังอยู่ที่บ้านท่านพี่น้องอาจจะมีทั้งชอบและไม่